สวัสดีจ้า พี่น้องทุกผู้ทุกคนทั้งหลาย <coughs> FC ที่น่ารักทุกท่านเด้อพี่น้องค่ะ คลิปนี้กะสิข้ามไปลาวนะคะ ข้ามไปประเทศลาวอีกแล้ว ไปเที่ยว ผมข่อยหาร่วงร่วงมาเลยพี่น้องค่ะ เห็นแต่หนังหัว ข้ามไปประเทศลาวเนาะพี่น้อง ก่อนสิข้ามก็สิเฮ็ดคลิปฝากไว้ก่อน ก่อนข้าม ก็สิมีแนวมาเว้าแนวว่าเนาะ ข้อยก็สิได้ฝากถึง จริงๆ แล้วก็บ่ได้อยากยุ่ง บ่อยากวุ่นวาย บ่อยากหยังกับไผ อยากสนใจกับไผพี่น้อง ลำพังครอบครัวเจ้าของก็พอแฮงแล้วพี่น้องค่ะ เอาเป็นว่าขอเว้าจักหน่อยเนาะ อย่าเฮ็ดลูกหล่ะ มึงเฮ็ด อยู่เฉยๆ ค่ะ <coughs> ข้อยก็สิเว้าพื้นอันสาวแตเนาะ สาวแตแชนแนลบ่ ช่องเพิ่นนะ ไปเบิ่งให้แหน่เด้อ ช่องสาวแตแชนแนลเด้อพี่น้อง ฝากไปเบิ่ง ฝากกดติดตามให้แหน่ แล้วก็สิบอกเลยอะ เว้าเลยว่าข้อยบ่ได้เว้านำนาง แล้วข้อยก็บ่ได้คุยนำนางเด้อค่ะ ข้อยบอกไว้ก่อนว่าข้อยบ่ได้คุยนำยายแต หรือเอื้อยแตเนาะ เอาเป็นว่าถ้าลาวให้เกียรติข้อย เว้านำข้อย เว้าให้เกียรติข้อย บ่เอิ้นข้อยอี หรือบ่เอิ้นผัวข้อยบัก ข้อยก็บ่เอิ้นเขาอี ข้อยก็บ่เอิ้นเขาบัก เด้อพี่น้อง อันนี้ต้องเข้าใจ นี่ฝากถึงยายแต คนเฮ็ดงานในบ่อกุ้งนำกันนะ คนลาวคือกันนั่นแหละพี่น้อง ข้อยก็แค่ข้องใจซื่อๆ ดอกว่า อยู่บ่ซื่อลาวก็ออกมาย้องข้อยเนาะ ว่าข้อยน่ะมีบุญคุณเฮ็ดช่องให้เพิ่น คันลาวสิเว้าก็แม่นความลาว แต่คำว่าบุญคุณนี่ก็บ่ขอใช้คำว่าบุญคุณดีกว่าเนาะ มันคือมากเกินไปนี่ มันแค่เฮ็ดช่องยูทูบซื่อๆ แหม มันบ่เอาดีกว่าเด้อ อาแตเด้อ บ่ต้องใช้คำว่าหมู่ข้อยเป็นบุญคุณกับเจ้า ข้อยบ่ต้องการนะ ข้อยบ่ได้อยากทวงบุญคุณกับไผ เอาเป็นว่าที่เจ้าเว้ามาก็โอเค แค่คิดว่าหมู่ข้อยได้เฮ็ดส่วนที่ดีก็คือดี ส่วนดีก็ย้องเข้าไป ถูกต้อง เจ้าเว้าถืกอันนี้ ถืกใจข้อยหลาย เจ้าเว้าคำนี้ แต่ผิดใจอยู่คำหนึ่ง ว่าข้อยนี่ด่า เจ้าก็ด่าเนาะ ด่าออก แต่เจ้าก็บ่ได้ตอบโต้ข้อยจักเทื่อ แม่นบ่ ให้เจ้าไปทบทวนเบิ่งเด้อเอื้อยเด้อ ให้เจ้าไปทบทวนเบิ่ง ว่าเป็นหยังข้อยคือด่าเจ้า เป็นหยังข้อยคือต้องเว้าให้เจ้าแบบนั้น เจ้าไปคิดเบิ่งดีๆ นะ คิดทบทวนเบิ่ง ถ้าเจ้าบ่มายุ่งมากระแนะกระแหนในครอบครัวข้อย หรือเว้าให้ข้อย ข้อยก็สิบ่เว้าให้เจ้าเด็ดขาด ช่วงที่ข้อยลงไปอยู่ ลงไปบ่อกุ้งเที่ยวก่อนน่ะนะ ที่ข้อยไลฟ์สดเว้าให้เจ้าค่ะ บอกไว้ก่อน ถ้าเจ้าบ่มายุ่งวุ่นวายข่อยนี่ ข่อยสิบ่มาซี้หน้าคือเจ้าว่าแหละ แต่ซี้หน้าในกล้อง เขาก็เฮ็ดมาแล้วนู่นนี่นั่น อันนี้เว้าซื่อๆ เด้อ บ่ได้ผิดบ่ได้ฮ้ายกับเจ้า อันนี้คือข่อยเว้า ถ้าแล้วแล้วก็แล้วไป ก็คือเฮาก็ต่างคนต่างอยู่ จบ บ่มีหยังเกิดขึ้น เอาเป็นว่าข่อยก็บ่ได้มีพระคุณกับเจ้า จบ คำว่าเฮ็ดช่องบ่ต้องมาอ้างว่าข่อยมีพระคุณ ข่อยบ่เอา ข่อยก็บ่ทวง แต่สิ่งใดที่ข่อยเฮ็ดดีนำซุมเจ้า คนเฮาอยู่นำกันกินนำกันมันเป็นเรื่องธรรมดา บ่จำเป็นต้องสิว่าเป็นบุญคุณในเรื่องตัวนี้เด้อ แต่เจ้าจำข่อยไว้ จำคำ ให้ถือว่าข่อยเป็นน้องเจ้าก็แล้วกันเนาะ ถ้าเจ้าให้เกียรติข่อยในยูทูบ ข่อยก็ให้เกียรติเจ้า ตามนั้น เพราะว่าข่อยบ่อยากไปยุ่งกับเจ้า ข่อยบอกไว้เลย ข่อยบ่อยากไปยุ่ง แต่ก็ขอบใจที่เจ้ายังนึกถึงข่อยและนึกถึงไอ้เพชร อันนี้ขอบใจ แต่คำที่ว่าที่บ่เข้าหูข่อยคือมีอยู่คำหนึ่งว่าข่อยออกไปด่าเจ้า เว้าให้เจ้าซี้หน้าซี้ตา อ่ะ มันแม่นว่าข่อยด่าเจ้า ข่อยซี้หน้าซี้ตาเจ้าก็จริง แต่เจ้าว่าเจ้าบ่ได้ออกตอบโต้ข่อย เรื่องตอบโต้บ่ตอบโต้ข่อยบ่ฮู้ แต่ในระยะที่ข่อยได้ออกเว้าให้เจ้า เจ้าบ่ได้ตอบโต้ก็จริง แต่เจ้าไปคอมเมนต์ช่องนั่นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั่นเว้าให้ข่อย ข่อยก็เห็นเบิด แต่ข่อยก็บ่เว้าถึง คือว่าคนลาวคือกันเนาะ หนีร้อนมาพึ่งเย็นคือกัน หางานคือกัน เรื่องเฮ็ดยูทูบ เรื่องผู้ใหญ่ใจดอกใจดี คือจะเว้าว่าข่อยไปหั้นมานี่ ไปเที่ยวมีความสุข ก็ย้อนว่ามีผู้ใหญ่ใจดีฝากให้ ฝากเงินให้ แม่น ผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินให้ไปเที่ยว เฮาก็ไปหาความสุขใส่กับครอบครัวเฮาเอง แต่ถึงแม้สิบ่มีผู้ใหญ่ใจดีฝากให้ ข่อยก็ไปได้เด้อ ข่อยบอกไว้ส่ำนั้นแหละ แม่นบ่มีผู้ใหญ่ใจดีฝากให้ข่อย ถ้าข่อยมีธุระจำเป็น หรือคือข่อยต้องไปหาปู่แหลม ไปเยี่ยมพ่ออยู่เมืองระยอกระยอง เยี่ยมนู่นนี่นั่น ข่อยก็ต้องไป สมมุติว่าพ่อบ่สบายนี่คือจั่งซี้แหละ บ่จำเป็นต้องว่าสิถ้าแต่ผู้ใหญ่ใจดีฝากให้เงินนะ คือเฮามีธุระเฮาก็ไป คือประเทศลาวนี่ ก็บ่มีผู้ใหญ่ใจดีฝากให้ ไปลาว คือมื้อนี้สิไปลาวเนาะ คือมื้อนี้สิไปลาว เฮาก็ไปเองเฮา บ่ได้เว้าคืออาแต่ลาวว่า สาวมน ลาวก็เว้าพูดนะ ลาวก็เปรียบเทียบตัวลาวกับตัวข่อยหั้นแหละ คือว่าลาวน่ะอยากกินหยัง อันนี้เฮาเข้าใจว่าคนเฮ็ดงานรายวัน อยากกินหยังคือเงินเดือนออกเฮาจั่งได้กิน คือลาวเว้ามันก็แม่น แต่คือข่อยคือกัน ข่อยก็เงินเดือนออก ข่อยอยากกินหยังข่อยก็ได้กิน แต่ว่าเพียงแต่ว่าพื้นฐานข่อย ถ้าสิเว้าว่าพื้นฐานคนเฮาแต่ละคนมันบ่คือกันแม่นบ่ รายรับรายจ่ายของคนมันบ่คือกันแต่ละครอบครัว แต่เฮาก็บ่ได้ไปดูถูกคนที่เขามีรายได้น้อยกว่าเฮา แต่ข่อยก็บ่ได้มีรายได้หลายกว่าลื่นเพิ่นดอกพี่น้อง ข่อยมีรายได้อาจจะหลายกว่าน้อยหนึ่ง เฮาก็รายจ่ายเฮาก็หลายกว่าเขาแน่นอนในตรงนี้เนาะพี่น้อง ซึ่งถ้าบ่จำเป็นข่อยก็บ่ได้ไปเที่ยว ถ้าอยากไปก็ไปได้เนาะ แต่ว่า ถ้าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นโอนเงินมาคือ 20,000 30,000 พาแม่ไปหั่นเด้อ น้องมนต์ไปกินอันนี้เด้อ น้องมนต์ไปกินอันนั้นเด้อ เฮาก็ต้องเฮ็ดตามเพิ่น จริงๆ แล้วข้อยก็บ่ได้อยากไปกินซื้ออาหารหรูหรามาโชว์ป้าลุงขนาดนั้นดอก คือกุ้งเนาะ แม่บุญเพิ่นฝากเงินมาให้ ไปกินกุ้ง ไปอันซื้อกุ้งมากิน กุ้งมังกรตัวละ 1,000 2,000 เฮาก็ซื้อ เพราะว่าเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้เฮามา เฮาก็ต้องเอาไปเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่ง ผู้เพิ่นเบิ่งคลิปเฮาเพิ่นก็ดีใจเนาะ แล้วก็มีคนสงสัยว่าคนชื่อแม่บุญ ที่ว่าเอื้อยแตลาวเอาไปโพสต์ในชุมชน ว่าแม่นแม่บุญอันที่ว่าส่งเงินให้อีคกนั่นบ่ นู่นนี่นั่น อันนี้ขอบอกไว้เลยเด้อจ้า ไม่ใช่นะคะ ผิดคนค่ะ นั่นแหละ ป้าคนนั้นลาวอาจจะชื่อบุญคือกันก็ได้ แต่ไม่ใช่คนนั้นนะคะ บอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อน เอาเป็นว่าข้อยฝากถึงเจ้าเด้อยายแต เอาเป็นว่าเจ้าเฮ็ดคลิปก็สู้ต่อไป สักวันก็ต้องเป็นของเฮา แค่นั้นแหละ เป็นกำลังใจให้กัน คนลาวคือกัน อย่ามาทำลายกัน แค่นั้นแหละ อย่าเห็นเงินเล็กน้อยๆ แล้วออกมาทำลายกัน อันนี้ข้อยสิออกมาเว้าออกมาเตือนแค่นั้นแหละ ข้อยบ่ได้เว้าบ่ได้ฮ้ายเจ้าเด้อ นี่คือเฮาเว้าให้กันฟัง เพราะว่าข้อยบ่มีเรื่องบาดหมางหยังกับเจ้า อีกอย่างตอนอยู่ในบ่อกุ้ง ข้อยก็บ่ได้ซ่อยเหลือหยังเจ้ามากมาย แค่กิน มีกินก็แบ่งกันกิน ผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมา หรือว่าฝากของมาให้ เฮาก็แบ่งกันแจกจ่ายกันไป อันนั้นมันไม่ใช่คำว่าบุญคุณ เอาว่าคนเฮาเคยกินสุกกินดิบนำกันแค่นั้นพอ ข้อยก็อยู่ในจุดของข้อยแล้ว เจ้าก็อยู่ในจุดของเจ้า คือต่างคนต่างอยู่เนาะเอื้อยเนาะ เอาเป็นว่าถ้าเจ้าให้เกียรติข้อยในยูทูบ คือข้อยให้เกียรติเจ้านะ ถ้าบ่ให้เกียรติข้อย ข้อยด่าหะเลยนะ ข้อยบ่ได้สนนะ ข้อยบอกไว้เลย แค่นั้นแหละ ข้อยสิฝากให้คิดส่ำนั้น คือว่าข้อยบ่ได้มีเรื่องหยังสิไปผิดกับเจ้า แต่เจ้าก็เฮ็ดสะกะแนกกะแหนนู่นนี่นั่นใส่ข้อย ที่ว่าข้อยด่าเจ้านั่น เจ้าต้องเข้าใจ เรื่องดีก็ดี คือเจ้าว่า แต่เรื่องบ่ดีของเขาเฮาบ่ยุ่ง แต่เจ้าก็ยุ่งไปแล้ว เรื่องบ่ดีของข้อย คือเจ้าเอาเรื่องข้อยเข้าไปเว้าไปนินทาข้อยในโซเชียล หรือว่านินทากันในกลุ่ม ว่าข้อยเป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซั้น จริงๆ แล้วนะ คนเราอะ บ่จำเป็นต้อง ถ้าคุณดีคุณต้องไม่ต้องพูดถึงเขาเลย ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง บอกแค่นั้นแหละ บ่แม่นเรื่องของตัวเองเด้อ เจ้าจำขึ้นใจเลยเด้อ อาแตเด้อ ข้อยฝากบอกเจ้าเลย อันนี้ เจ้าจำขึ้นใจเจ้าเลย ว่าถ้าตราบใดบ่แม่นเรื่องของเจ้าของ อย่าไปเว้า ถ้ามันเว้ามามันบ่แม่นความจริงดอก ว่าเขาด่ามาได้ เจ้าเป็นคนผิด คือข้อยด่าเจ้านะ คือเจ้าผิด ข้อยจั่งออกมาเว้าให้เจ้า นั่นแหละ คือเที่ยวก่อนนะว่า ว่าอันมีคนมาขู่สิลงมาจั่งซั้นจั่งซี้ คือเจ้าคิดเองเออเอง ทั้งๆ ที่เจ้าบ่ได้ยินจากปากข้อย ว่าข้อยสิลงไปเฮ็ดหยังเจ้าบ่ หรือข้อยสิไปเฮ็ดอิหยังบ่ แค่มีคนมาเล่าให้เจ้าฟัง เจ้าก็ตีโพยตีพายออกมาเฮ็ดคลิปเว้าฮ้องหาข้อย เว้าใส่ข้อยว่าข้อยเอาไปขู่ข่มขู่คนบ่อกุ้ง ข่อยนะ จริงๆ แล้วคนบ่อกุ้งเป็นคนที่น่าสงสารมากที่สุดเด้อพ่อแม่พี่น้อง สิบอกไว้เลย อยู่แบบไร้มิตร อยู่แบบอยู่ไผอยู่มัน บ่ได้มีไผ ค่ำมาก็เข้าเฮือน กินแลงงายไผมัน จริงๆ แล้วคนบ่อกุ้งเป็นน่าสงสาร สิบอกให้ บอกไว้เลย แต่เพราะฉะนั้น เฮาอย่าเห็นเงินเล็กๆ น้อยๆ นะมาทำลายกัน เอามิตรภาพที่ดีน่ะ สู่หากันดีกว่าเด้อ อาแต เจ้าเอาไปคิด อันนี้ข่อยบ่ได้คันเว้านำยายแตหรือลับหลังนู่นนี่นั่นเด้อ บ่ ข่อยบ่คันเว้า ข่อยบ่พร้อมที่จะคุยกับไผทั้งนั้น คือฝากถึงในสื่อ เพราะว่าเอื้อยลาวเว้าถึงข่อย แต่ก็ขอบใจเด้ออาแต แต่เว้าถึงข่อยในด้านที่ดีก็ขอบใจเจ้า แต่ด้านที่บ่ดีของข่อยก็ ข่อยก็คิดอยู่ได้ว่าด้านหยังบ่ดีของข่อย ข่อยยังนึกบ่ออกได้ ข่อยบ่ฮู้ <laughs> เพราะว่าข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังเลย ข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังให้ไผเดือดร้อนนะ ทุกวันนี้ข่อยมีหยังทุกสิ่งทุกอย่างก็ย้อนผู้หลักผู้ใหญ่ ย้อน FC ข่อย แล้วก็ย้อนโตข่อยเองอีก ข่อยขยันทำคลิป ข่อยเฮ็ดคลิป ข่อยขยันทำคลิป ย้อนโตของข่อยเองเด้อ นี่เจ้าต้องเข้าใจในตรงนี้ แต่ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เว้าถึงข่อยในด้านที่ดี เอาเป็นว่าข่อยนับถือน้ำใจเจ้า โอเคเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สาวแตแชนแนล อย่าลืมไปกดติดตามให้นางเด้อพี่น้อง นางก็มีลูกเลี้ยงลูก เพิ่นก็อยู่กับลูกเพิ่นสองคน ผัวผู้หนึ่งเฮ็ดงานสวนทุเรียนเด้อพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าอยู่ไส บ่ฮู้ ไปเบิ่งกำลังใจให้นางนำ คนเฮานะก็จะพาแต่เบิ่งความข้างเดียว เบิ่งหลายๆ ด้าน โอเคเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ